ชาว จะว่าไปแล้วก็ ทางญาติธรรมด้วยทางญาติทาง สายเลือดด้วยทั้งชนเผ่า ของกลุ่มผู้ไทย จาก บ้านห้วยทราย แล้วก็คำชะอีอาจจะติดมาอยู่บ้าง ส่วนมากก็ห้วยทรายเป็นหลัก นำโดยท่าน พระอาจารย์แจ๋ว รู้จักท่าน โน้นตั้งแต่นานๆแล้วตั้งแต่ท่านเรียนเป็นนักเรียนเรียนหนังสือ ไปพักที่วัด หลวงปู่จันทร์สมัย เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วท่านยังไม่ได้บวชท่านยังเป็นนักเรียนอยู่ ก็มาวันนี้ก็ ด้วยบุญวาสนาแต่ละท่านแต่ละรูป ได้สั่งสมมาไม่เหมือนกัน ก็ถือว่าท่านได้รับช่วง ต่อจาก คือหลวงปู่แล้วก็มีพี่ชาย ของท่านรูปหนึ่งก็บุญของท่าน ก็สิ้นสุดลง ในช่วงระยะหนึ่งแล้วก็ท่านอาจารย์แจ๋วก็ต่อมา เรื่อง การบำเพ็ญบารมีก็จะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นว่าเรา จะ กำหนดกฎเกณฑ์ว่า จะบวช ก่อนบวชหลัง เกิดก่อนเกิดหลัง อันนั้นเรากำหนดกฎเกณฑ์ยังไม่ได้เพราะบุญบารมีของแต่ละท่านแต่ละรูป ได้สั่งสมมาไม่เหมือนกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามเราทุกท่านทุกคนที่ ได้มารวมกันวันนี้ ก็ดูเหมือนว่าเจ้าวาด อาจารย์มนก็ไปอยู่ที่คำชะอีก็ นานหลายปีก็จะคุ้นเคยกัน ก็เป็นกลุ่มลูกหลานของ ชนเผ่าผู้ไทยมาจากโน่นเมืองเมืองบกเมืองวังนะ เรามารวมกันวันนี้ก็เจ้าวาดท่านก็ดีใจ รู้สึกว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งแต่รู้ข่าว ว่าทางญาติพี่น้องมาจาก คำชะอีห้วยทรายมา จะมาทอดพระป่าพร้อมทั้งได้มาถวาย พระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุก็คือ พระธาตุอัฐิธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราชาวไทยได้ยินมา ได้ยินมาตลอดว่าพระบรมสารีริกธาตุ จะเสด็จไปอยู่ในสถานที่ ที่เป็นมงคลสถานที่มีพุทธศาสนิกชน และมีพระอริยบุคคลอยู่ให้ความอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา พระบรมสารีริกธาตุนี้ก็จะเสด็จไปเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับ พุทธศาสนิกชนในชุมชนนั้นๆก็เป็นที่ นับหน้าถือตา แล้วก็สร้างเจดีย์ไว้ในสถิตไว้แต่ละที่แต่ละแห่งเจดีย์เก่าโบราณโบราณ ก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุนี้อยู่ บรรจุอยู่ เกือบเกือบทุกองค์เจดีย์นั่นแหละ และทำไมอธิธาตุของพระพุทธองค์ กระจายกระจายไปทั่วโลก ทำไมถึงมีมากถึงขนาดนั้น ก็ เรียกว่าปาฏิหาริย์พุทธานุภาพพลังแห่งพุทธานุภาพนี้ อธิธาตุนี้จะสิงจะสถิตอยู่ที่ใดก็จะ ขยายไปเพิ่มปริมาณเรียกว่าอัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆ คุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีประมาณ ไม่มีประมาณจริงๆดูสิว่าหลังจากพระพุทธองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานมาแล้ว สองพัน กว่าปีมาแล้ว คำว่าพุทโธยังปรากฏอยู่ ธัมโมยังปรากฏอยู่สังโฆยังปรากฏอยู่ ทำให้เราได้ รับความสงบความร่มเย็น เราได้ต่อยอดจากคำว่าเป็นมนุษย์เป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพระอริยบุคคลเราว่าไม่มีประมาณ อย่างในประเทศอินเดียที่มี ที่อาตมาได้มีโอกาสได้ไป ที่พุทธคยา ก็ทำให้นึกถึงว่าโอ้พุทธ อัปปมาโนพุทโธคุณของพระพุทธเจ้าไม่มีประมาณไม่มีประมาณจริงๆทำไมถึงกล่าวอย่างนั้น นานาชาติหลายหลายชนชาติแต่ละชาติแต่ละชาติมุ่งมั่น ไม่ว่าจีน เกาหลีอินเดียเวียดนาม ศรีลังกา ต่างมุ่งเข้าไปสู่ พุทธคยาและคนที่นั่น แล้วก็มีเรียกว่าทำมาค้าขายเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิต อาศัย วัตถุ ที่เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนพุทธศาสนาไม่ว่าใบโพธิ์ก็ตามพระพุทธรูปก็ตาม เขาก็ขายทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ถือพุทธศาสนา แต่เขาก็ขายกินก็ยังอาศัยเลี้ยงชีพอันนี้ภายนอกนะ คุณของพระพุทธเจ้านี่ภายนอกจะอาศัย เลี้ยงชีวิตเลี้ยงชีพเขาได้ ในประเทศอินเดียและในประเทศไทยเรานี่ก็มี ร้านค้ามากมายมหาศาลก็อาศัยจะจะว่าเป็นพุทธพาณิชย์ก็ใช่ แต่ถ้าไม่มีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีร้านค้าทั้งหลายเหล่านี้ กว่าที่จะไปหาบาตรมาได้แต่ละรูปจีวรแต่ละผืน มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายก็เป็นเรื่องวุ่นวายพอสมควร ดังนั้นว่าคนที่ฉลาดรู้ ฉลาดแสวงหา และก็ฉลาดใช้ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี้เพื่อประโยชน์ให้กับตนเอง ที่ไม่เกินประมาณ ก็จะได้ได้รับผลประโยชน์ทั้งภายนอกทั้งภายในด้วยคือที่พึ่งแห่งใจคือบุญกุศลอย่างเราทั้งหลายทุกท่านทุกคนที่ได้มา ทอดพระป่า เพื่อถวายบูรณปฏิสังขรณ์วัดป่าแสงสำราญแห่งนี้ ก็เพราะ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ และก็ส่วนหนึ่งที่เป็นเรียกว่าสายธรรม มทายาทและก็สายเลือดแห่งชนเผ่าก็มาได้มารวมกันในครั้งหนึ่ง ก็ถือว่า มารวมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เป็นที่น่าชื่นชมยินดีมากตั้งแต่เช้าออกแล้วบิณฑบาตส่วนใหญ่ก็ยังมาไม่ถึงก็เพื่อกระชับเวลาทำเวลาให้เร็วขึ้นแล้วก็ทำแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราได้พบหน้าพบตารู้จักคุ้นเคยกันก็ตามหรือไม่จักคุ้นเคยกันก็ตามเพิ่งรู้จักกันวันนี้ก็ตาม เรามาเห็นแล้วว่าโอ้ พี่น้องเดียวพี่น้องเดียว ยิ้มแย้มแจ่มใสนะเพราะสายเลือดแห่ง ชนเผ่าและก็สายญาติธรรม และก็ยังมีครูบาอาจารย์ที่ยังเป็น ศาสนทายาทอย่างท่านพระอาจารย์พระครูบอลพระครูแจ๋ว อย่างนี้เออ อย่าง ลูกหลานหลายๆท่านหลายๆองค์ที่เป็นพระเถระ ที่เกิดจากบ้าน ห้วยลึก เนี่ยนี่ก็จะมานี่ก็ถามหาอาจารย์ อาจารย์สมัยอยู่บ่อยๆท่านก็รู้สึกท่านไม่สบาย แล้วก็ท่านมีอาการที่ ค่อนข้างจะเจ็บตัวอย่าง อาจารย์ศรีทนอย่างนี้ นี่แหละเรา ถือว่าเป็นแหล่ง ชนชาวผู้ไทย ถือว่าอุปถัมภ์ครูบาอาจารย์ตั้งแต่หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาถ้าจะว่าไปแล้วนะ สอน คนให้รู้จักพระธรรมกรรมฐานในยุคแรกๆจริงๆที่ครูบาอาจารย์ปักหลักลงได้ ทำให้คนรู้จัก ถ้าจะว่าไปแล้วนะไม่ได้เข้าข้างตัวเองก็ที่บ้านห้วยทรายเนี่ย เออที่อุบลนะสอนไม่ได้หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาสอนคนอุบลสอนไม่ได้ เขาเป็นคนเก่งเป็นนักปราชญ์รู้เกินครู หรือรู้กว่าครูบาอาจารย์สอนเขาไม่ได้ พอมาชนเผ่าของผู้ไทย เออ ก็มาเรียกว่าลุกเร็ว กล่าวกับกี่บ้านกี่เรือนพอสมควรอยู่แต่ถึงอย่างนั้นท่านก็เอาชนะได้ สอนได้เป็นแหล่งที่เกิดบุรพาจารย์ หลายท่านหลายรูปผ่านบ้านห้วยทรายไม่น้อยอย่างหลวงตาบัวเนี่ยที่เราเห็นได้เด่นชัดว่าท่านก็ได้ไปพักบำเพ็ญที่นั่นท่านก็กลับบ่อยมาก แล้วก็ยังได้ลูกหลานจากบ้านห้วยทรายอย่างหลวงตาอินถวาย ถือว่าเป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะตอนนั้นหลวงปู่แล้วก็อายุ หลวงปู่อินถวายนี่ก็แปดสิบแล้วก็เป็นกำลังหลักเป็นมือขวาของหลวงตาบัวด้วย ทุกวันนี้ท่านก็ยังเป็นกำลังหลักให้พระกรรมสายธรรมกรรมฐานไม่น้อยเลย นี่แหละกำลังแห่งศรัทธา